สวัสดีครับ นี่หมอสมพงษ์นะครับ
หมอดาวใจค่ะ
เราสองคนนะครับเป็นตัวแทนจาก DSclinic นะครับ วันนี้มาในงาน Merz Gala Award นะครับ ซึ่งเป็นงานที่จัดครบรอบ สิบ ปีของทาง Merz Aesthethic Thailand นะครับ วันนี้นะครับเราได้รับรางวัล สอง โล่ด้วยกันนะครับ โดยที่ว่าคลินิกของเรานะครับได้รางวัลติด Top ห้าสิบ Aesthetic Award นะครับสำหรับสาร Biostimulator ตัว R ตัวนี้นะครับ
ส่วนรางวัล Ultherapy ก็ได้รางวัล Shining Partner Award of Merz Aesthetic ประจำปีนี้ค่ะสำหรับรางวัลเครื่องยกกระชับหน้า Ultherapy ค่ะ
ครับเราทั้งสองคนนะครับก็ขอบคุณสำหรับทุกๆคนนะครับที่ให้ความไว้วางใจแล้วก็เชื่อมั่นแล้วก็รักเราสองคนนะครับแล้วก็รักคลินิกของเราคือ DSclinic นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศงาน Merz Gala Night ของประจำปีนี้กันเลยนะครับ แล้วก็สำหรับเทรนด์ของสำหรับความงามในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็มีเรื่องของงานผิวนะครับ ตัว Biostimulator แล้วก็นี้นะครับ ตัว Ulthera ที่เด่นในเรื่องของการยกกระชับ แล้วก็ริบหน้านะครับ สองตัวนี้นะครับ ก็จะเรียกว่าเป็นเทรนด์แห่งปี สองพันยี่สิบห้า และปีต่อๆไปด้วยครับ
และ Ultherapy นะคะ มีรุ่นใหม่เป็น Ultherapy Prime นะคะ เป็นตัวที่ยกชาร์จเจ็บน้อยเห็นผลได้เร็วนะคะ มีให้บริการที่คลินิกเราแล้วนะคะ
ครับผม ฝากด้วยนะครับ Ultherapy Prime แล้วก็ฝาก DSclinic ไว้ในดวงใจทุกๆคนนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ ส่วนคุณหมอดาวใจกับคุณหมอสมพงษ์ที่สกลนครและอุดรธานีนะคะ ตั้งใจดูแลให้ดีที่สุดค่ะ ด้วยประสบการณ์ของการทำงานของเรามากกว่า ยี่สิบ ปีค่ะ ตั้งใจดูแลทุกเคส ขอบคุณที่ไว้วางใจอีกครั้งหนึ่งค่ะ
และนี่คือบรรยากาศภายในงาน Merz Aesthethic Thailand ประจำปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ เราสองคนนะครับก็มุ่งหวังจะรักษามาตรฐาน แล้วก็พัฒนาฝีมือ แล้วก็รักษาคุณภาพให้ดีที่สุดเพื่อสำหรับคนไข้ทุกๆคนนะครับ ขอบคุณสำหรับความไว้วางใจ และก็ความรักที่มีให้กับพวกเรานะครับ